สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือที่อ่างศิลานะคะ ซึ่งเป็นปางที่มี ความสวยงามมาก แล้วก็ชอบมาที่นี่มากค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่นับถือของทั้งคนชลบุรีแล้วก็คนต่างถิ่นค่ะ ซึ่งเวลามาฝั่งตรงข้ามจะเป็นศาลเจ้านาจา แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าถ้าใครมาที่นี่นะ มาแต่นาจา แต่ว่าอันเนี้ยเป็นที่ลับของเราที่จะต้องมาไหว้ค่ะ อุ้ยขอได้ทุกเรื่องนะคะ ขอพรท่าน ท่านประทานพรหมด เพราะดูที่มือท่านค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานความรัก
แล้ว
ได้หมด
มาหลายรอบแล้ว
มาตลอด เพราะว่าเป็นวัดที่ชอบ เพราะมีความสงบ แล้วก็สวย
เดี๋ยววันนี้ก็คือมีของเขาเรียกว่าอะไรนะ
สวยงามจริงๆ
ของบูชาเหรอ
ก็ที่เนี่ยก็จะมีของไหว้
อืม
ที่เราสามารถ
ต้องอย่างชุดนี้
เลือกซื้อได้อย่างเช่น เขาก็จะมี
ชุดนี้
อันนี้เป็นชุดขอพร พอเราไหว้เสร็จนะคะมันก็จะมีอะไรไม่มั่นใจว่าเรียกเหมือนถังเงินถังทองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเพื่อความสิริมงคลของเราไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปเผานะคะ แล้วก็อย่างวันนี้อย่างตัวเองก็จะไหว้ในส่วนของ ข้าวสาร ข้าวสารเนี่ยเมื่อเราถวายที่นี่เสร็จเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะถวายเข้าโรงเจก็คือทำทาน
อ่าจะได้แบบมีกินมี่ใช้เนาะ
แล้วก็ที่นี่ใช มีกินมีใช้ใช่นะคะเพราะเรารวยแล้วเราต้องให้คนอื่นเขาบ้างค่ะ ธูปใหญ่เพราะว่าเหมือนไหว้จุดเดียวแล้วก็จะครอบคลุมทั้งหมด
อ๋อก็ไม่ต้องไปตามจุดก็ได้
เลยก็ ใช่แต่ว่าก็แล้วแต่บางคนก็จะเลือกไหว้ที่เป็นแบบเหมือนไหว้ตามจุดก็จะจุดธูปเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรา ไปดูไหว้ข้างใน จุดแรกนะคะเราก็จะมาบูชาเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะคะก็ขอพรแล้วก็จะมีบทสวด ด้วยนะคะ ไหว้เสร็จนะคะก็จะมีเทพเจ้าต่างๆนะคะตามจุดเราขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมเทพเจ้ากวนอูนะคะแล้วก็ องค์นาจา นะคะหรือว่าเจ้าพ่อไต่เสียฮุกโจ ด้วยนะคะเมื่อขอพรทั้งเรื่องการงานความรักขอลูก ต่างๆนะคะ
เราจะไปเผาตรงข้างๆ ไหนไฟ นะ
ลา เดี๋ยวขออนุญาตลาองค์พระแม่แล้วเดี๋ยวยกกลับมาให้ผมเลยครับ
อ๋อแพ็คใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูขอแป๊บนึงนะคะ
ลูกขอนำแหวนไปใส่เพื่อความ
สิริมงคล
สิริมงคลแล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีออกไปนำพาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตลูกเธอ
สาธุ
สาธุสาธุ
ก็วันนี้เราได้เช่าวัตถุมงคลนะคะก็เป็นองค์พระแม่กวนอิมพันมือนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอากงไต่เสียนะคะแล้วก็ลูกศิษย์ เช่าเพื่อเป็นสิริมงคล ในชีวิตนะคะก็อันนี้เป็นปางพิเศษที่ที่นี่เป็นคน ออกแบบแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษมากๆเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีกระบองให้ท่านด้วย
ค่ะ
ก็ถ้าติดขัดอะไรเราก็จะได้ขอพรท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก็ทั้งเรื่องจริงๆอากงเนี่ยเขาก็จะ เหมือน เข้าใจได้ว่าเวลาเรื่องการงานอ่ะ ก็จะขอพรกับอากง
อืม
ส่วนแม่กวนอิมก็ ท่านก็เรื่องความรักความเมตตาอยู่แล้ว นะคะ
มีแหวนกังหัน
ก็เดี๋ยวต้อง กังหัน
ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ไม่ดีออกไปสาธุ
นี่กระบองอยู่เนี่ยนี่กระบอง
ใช่
จริงๆอ่ะแม็กก็เหมาะกับองค์นี้นะแม็ก
กระบองใหญ่มาก จริง จริง